เมื่อเราได้วสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อจากนี้ไปให้ตั้งใจให้แน่แนวมุ่งตรงดอนทางพระนิพพานกันทุกๆคนนะลูกหนาะให้นั่งขัดสมาเดี๋ยวขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวาจรดนิ้วหัวมือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าตักพอสบายๆหลับตาของเราเบาคลอลูกพอสบายๆ คลายกตอนที่เราใกล้จะหลับอย่าไปบีบเปลือกตาอย่าก,กดลูกในตานะจ๊ะแล้วทำแจของเรานะให้เบิกบานให้แจ่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผองใสไรกังบนในทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วางให้คลายความผูกพันในทุกสิ่งให้ปลดให้ปล่อยให้วางทำใจของเราเนี่ยให้ว่างว่าให้ปลดให้ปล่อยให้วางทำใจว่างว่าง แล้วก็รวมใจหยุดนิ่งๆนุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราในระดับที่เนื้อจากจะดือขึ้นมาสองนิ้วมือโดยสมมุติว่าเราหยิบเส้นได้ขึ้นมาสองเส้น กระนำมาขึงให้ตึงจากสะดือทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่งจากด้านขวาทะลุไปด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่งให้เส้นได้ทั้งสองตัดกันเป็นการการะบาดจุดตัดจะเล็กเท่ากับปลายเข็มเหนือจุดตัดนี้ขึ้นมาสองนิ้วมือ เรียกว่าศูนกลางกายฐานที่เจ็ดเรียกว่าศูนกลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งเป็นที่เกิดเป็นที่ดับเป็นที่หลับแล้วก็เป็นที่ตื่นของเราอีกทั้งเป็นต้นทางไปสู่อายตยะานิพพาน ส่นทางที่จะบรรลุมรรคผลนิพพานที่พระพุทธเจ้าพระอาหารหันต์ทั้งหลายทุกพระองค์นับประสงค์ไหพระองค์ไม่ท่วนท่านเครื่อหยุดใจอยู่ที่ทุ่งนี้นะจ๊ะจากที่ท่านปลดปล่อยวางคลายความผูกพันทุกๆก,กับทุกสิ่งแล้วเราไปเห็นว่า สรพสัตและสรพสิงเหล่านั้นไม่สามารถดับทุก์ได้เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็เสื่อมสลายไปเพราะฉะนั้นทั้งกับลดปล่อยวางคลายความผูกพันและใจเมื่อคลายความผูกพันก็จะหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้อย่ทีศูส่กลางกายฐานที่เจ็ด ต่างเยยืนนิ่งอย่างเดียวไม่ได้ทำอะไรที่นอกในจากนี้นะพอถูกโซนก็ตกโซนก็ไปสู่ภายในแล้วก็มีดวงธรรมจากภายในลอยขึ้นมาเป็นดวงใสๆตัวตะก็ฟองไขแดงของไก่ใส บริสุทธิ์ที่เดียวติดจตรงกลางตรงนี้มาพร้อมกับความสุขความบริสุทธิ์ใจของท่านก็ตั้งมั่นนิ่งแน่นนมโน,วนควรในการงานท่านก็หยุดนิ่งหยุดในหยุดนิ่งอย่างเดียวพระตูส่วนก็ดวงทำดวงแรก เที่ยวว่าดวงธรรม,มานุปัสสนาสติปัฏฐานหรือดวงปฐมมรรคนี่ก็ขยายส่วนออกไปใจก็เคลื่อนกับไปสู่ภายในเข้าถึงดวงธรรมอีกดวงหนึ่งที่ใสบริสุทธิ์กว่าเรียกว่าดวงศีลข้ากลางดวงศีลท่านก็จะเข้าถึงดวงสมาธิ เอากลางดูสมาธิ่ขถึงดวงปัญญาท่นนยึดอยู่ในกลางดวงปัญญาก็เข้าถึงดวงมุติยุดอยู่ในกลางดวงมุติก็เข้าถึงดวงมุติยานทัศนะยึดอยู่ในกลางดวงมุติยานทัศนะท่านก็เข้าถึงกายมนุษย์ละเอียดกายมนุษย์ละเอียดที่มีลักษณะเหมือนกายหยาบภายนอก แต่บรละเอียดกว่าบริสุทธกว่าท่านก็จะเห็นไปตามลำหนับอย่างนี้กระทั่งเขาถึงกายทิพยในกลางกายที่เขาถึงกายอรูปบพรมในกลางกายรูปพรมท่้งก็เขาถึงกายอรูปบพรมในกลางกายรูปพรมทัางก็งเขาถึงกายธรรมโคตภูในกลางกายธรรมโคตภูท่้งก็เขาถึงกายธรรมปโสดาบัน ในกลางกายทำประโสดาบันททางก็เขาถึงกายทำพระสกิตาคามีในกลางกายทำพระสกิตาคามีทท้งก็เขาถึงกายทำพระอนาคามีในกลางกายทำพระอนาคามีททิงก็เขาถึงกายทำบระหัดทุกกายมีหยากมีกายอยากมีกายละเอียดนับรวมแล้วได้สิบแปดกายแต่ละกายก็จะูกเชื่อมในดวงธรรม หนึ่งชุดชุดละหกดวงกายจุดท้ายคือกายทำอมรลาตผลเป็นกายเป้หมายมรรคผลนิพพานต้องดำเนินอร่อยตามอย่างนี่้ดยจุดกระนิ่งอย่างเดียวพอถูกส่วนก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไม่ตามลำดับพระสัมมาสัุเจ้าท่านเห็นอย่างนี้บรรลุอย่างนี้แล้ว ท่านก็นำมาถ่ายทอดเพราะเอ็ดว่ามนุษย์ทุกคนก็มีพังชีวิตเช่นเดียวกับพระองค์มีกายในกายมีดวงธรรมในดวงธรรมอย่างนี้แหละซ้อนๆกันอยู่แล้วก็มีภาษาวกได้มาศึกษาเรียนรู้ปฏิบัติตามคำสอนของท่านในสุขะบรลุรมตามท่านเช่นเดียวกัน กายของเราก็เหมือนกับกายของท่านอย่างนั้นแหละมีกายภายในที่ส้นซอยกันอยู่เป็นชีวิตที่มีสาระมีแก่นสารที่ล่มลึกไปตามลำดับเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเริ่มหยุดใจอยู่ที่ตรงนี้ที่ส่วนกลางกายฐานที่เจ็ดนะจ๊ะให้ใจหยุดนิ่ง หยุดนิ่งอย่างเดียวก็ได้หรือจะกำหนดเครื่องมองไงที่เป็นบริกรรมมณีมิรเป็นที่ยึดที่เกาะของใจเราจะเป็นดวงใสๆดวงแก้วใสๆจะเป็นองค์พระหรือจะเป็นรูปพระเดพระคุณหลวงปู่ พระมงคลเทบุนิสตชนทัศโรผู้คนภพวิยาธรรมกายอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้กำหนดเป็นภาพเหล่านี้อย่างใดอย่างหนึ่งที่ปราถนัดนึกได้ง่ายสบายใจเราก็นึกภาพนั้นเป็นบริกรรมมณิมิตเป็นที่ยึดที่เกาะของใจเรา ให้ตรึกนึกถึงดวงใสสมมุติเราเอาดวงใสเป็นบริกรรมนิม,ม,นมิตนะจ๊ะให้ตรึกนึกถึงดวงใสใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสใสอย่างสบายเพร้อมกับประคองใจด้วยบริกรรมภาวนาะในใจเบาๆ ว่าสัมมาอราหังสัมมาอราหังสัมมาอราหังทุกครั้งที่ภาวนาสัมมาอราหังคราจะต้องไมลืมตรึกนึกถึงดวงใสอาจยอยู่อยู่ในกลางดวงใสใสประคองใจกันไปอย่างนี้ นะจ๊ะจนกว่าใจจะหยุดนิ่งพอใจหยุดนิ่งมันก็จะทิ้งคําบาวนาไปเองคือใจไม่อยากจะภาวนาต่อไปอยากหยุดนิ่งๆกลางดวงใสๆถ้าเกิดความรู้สึกอย่างนี้เราก็ไม่ต้องภาวนาสัมมาอรังต่อไปอีกแต่ว่าเมื่อใดใจฟุ้ง คิดเรื่องอื่นเราจึางย้อนกลับมาภาวนาใหม่นะจ๊ะส่วนใครที่คุ้นเคยกับองค์พระก่อนนึกองค์พระใครคุ้นเคยกับภาพพระเดชคุณหลวงปู่ผู้คนพอิชาธรรมกายก่อนนึกถึงพระเดชคุณหลวงปู่ของเรานะจ๊ะซึ่งในช่วงนี้ก็เป็นช่วงดีเราจะเตรียมเนื้อเตรียมตัวเตรียมใจ รักษากายประจาแจงกระหายใสสะอาดบริสุทธิ์เพื่อจะได้อใจเหมาะสมที่จะเป็นภาชนะรองรับอุใหญ่ที่จะเกิดขึ้นจากการที่ได้มีส่วนร่วมนลา,ารลอรูปเหมือนพระเด็คุณหลวงปู่ด้วยทองคำยกชีวิตท่านจะเป็นชีวิตอมตะแม้ว่ากายอยากของท่านจะสลายไปแล้ว แต่ท่านเหมือนมีชีวิตอยู่เป็นอมตะด้วยทองคําที่เราจะได้ร่วมกันนำมาหลอ่อรูปเหมือนองค์ท่านเพราะนั้นใครที่นึกได้นึกถึงพระเดชกุลหลวงปู่ได้และก็งง่ายกว่าการนึกอย่างอื่นการนึกถึงภาพท่านเลยการที่เรานึกถึงท่านท่านก็จะนึกถึงเราด้วย แล้วก็จะนำเราเนี่ยไปไว้ในกลางพระธรรมกายของท่านและจะกลั่นให้กายพระจาใจาไร้ใสสาดบริสุทธิ์เชื่อมสายบุญท่านแล้วก็ตรึงเราติกับพระัตนตรัยในตัวได้ดังนั้นเราถนัดอย่างไหนเราก็เอาอย่างนั้นนะจ๊ะนึกถึงท่านไปด้วย จะภาวนาสม,มารังไปด้วยก็ได้ไม่ภาวนาก็ไม่เป็นไรแต่กขาต้องทาใจาให้หยุดในหยุดหยุดในหยุดนิงน่ง,นงในงนิงน่งนิงน่งในนิง่งนิน่งนิ่งนุ่มนุ่มเบาเบาสบายสบายผ่อนคลาย เระคองใจกันไปอย่างนี้นะจ๊ะวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์แรกของรรษาแห่งการเข้าถึงธรรมเราก็ได้มีความตั้งใจที่ดีที่ใจปรรษานี้เป็นปรรษางความสมปรารถนาของเราจะ่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ มาพบพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายซึ่งสิ่งเหล่านี้จะทำให้ชีวิตของเรานี่มีสาระแก่นสารเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องใช้ช่วงเวลาของชีวิตที่เรามีอยู่น้อยนิดนี้ให้เป็นประโยชน์ต่อการปฏิบัติธรรม เพื่อให้เข้าถึงพรระตัตนารตรในตัวเราจะได้มีที่พึ่งที่ระลึกภายในซึ่งจะทำให้เรามีความสุขอย่างที่เราไม่เคยเป็นมาก่อนอบอุ่นแล้วก็จะปลอดภยัยภัยต่างๆทั้งในปัจจุบันภัยใ,ในอบายภัยในสังสารวัฏเพราะฉะนั้นก็ให้ลูก ทุกคนตั้งใจฝึกฝนหยุดใจให้หยุดให้นิ่งๆนุ่นน au, ๆมๆเบาๆสบายเชา้าีนอากาศกำลังสดใสเย็นสบายเหมาะสมที่โลวงพูมีบุญทุกคนจะได้ประกอบความเบียนก็ให้ตั้งใจประกอบความเพียนให้กล,ากลา้าอย่างถูกหลักวิชาให้ลูกทุกคน สมหวังดังใจในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวทุกๆคนนะลูกนะต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ